คอนโดที่ไหนอะวิวสวยขนาดนี้ Coco Parc ของเรานั่นเอง ห้องนี้ owner ฝากปล่อยเช่านะคะ ทำไมถึงควรเช่าห้องนี้หรอคะ ก็ดูวิวสิจ๊ะ ห้องก็กว้าง โล่ง มีกระจกล้อมรอบอีก แถมยังอยู่ในทำเลศักยภาพขนาดนี้ ไม่เช่าที่นี่จะเสียดายนะคะ แถมห้องก็ยังแต่งสวยด้วย มีให้ครบตามคลิปเลยนะคะ ที่นี่ติด MRT 0 เมตร สถานีคลองเตยนะคะ ทางโครงการ Coco Park Manage โดยโรงแรมดุสิต อยู่ที่ Coco Parc ก็เหมือนได้อยู่โรงแรม 5 ดาวค่ะ แถมยังมี service ทำความสะอาดห้องให้เดือนละ 4 ครั้งด้วยนะคะสำหรับห้อง 2 bed ใครกำลังมองหาห้อง 2 bed ปล่อยเช่า ตุกติ๊กแนะนำห้องนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อตุกติ๊กมาได้เลยนะคะ เปิดห้องรอเลยจ้า